เนื้อเรื่องมันก็จะเป็นเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงสองคนที่เขาฝันถึงกันตั้งแต่เด็กๆค่ะ โดยที่เขาสองคนเนี่ยไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน จนวันหนึงเนี่ยตัวคิมหันได้ย้ายไปอยู่ข้างบ้านของดาหวัน มันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นมามากมาย แต่ว่า ยังไม่บอกว่าเป็นเรื่องราวอะไรต้องไปรอดูใน EP 1 ค่ะ
เฟย์รับบทเป็นดาหวันค่ะ ตัวละครของเฟย์ก็จะเป็นดาราดาวรุ่งที่มีนิสัยขี้วีนขี้เหวี่ยงเอาแต่ใจค่ะ แต่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆ ใช่ แล้วก็ เนี่ยแหละ นิสัยที่ชอบพุ่งชน เป็นเอกลักษณ์มากค่ะทำความเข้าใจกับบท
อืม
แล้วเราตีความมารอบแรกก่อน แต่พอเราไปเวิร์กช็อปจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยตรงกับ direction ผู้กำกับเท่าไหร่ เราก็พยายามจูน แล้วก็ต้องไปดูแนวทางในการเล่นมาด้วย เพราะว่าส่วนตัวเราไม่ได้เป็นคนขี้วีนขี้เหวี่ยง หรือว่าเป็นคนตรงไปตรงมาขนาดนั้นนะคะ มันมีความเป็นตัวเราเหมือนกัน เหมือนเราใส่ความเป็นตัวเรา เอาตัวเราข้างในออกมาบ้างค่ะ ใช่ มีความแบบ ดาหวันเขาจะมีความตลกตลกหน้านิ่งๆ ตลกแบบไม่รู้ตัว
อืม
ซึ่งเราก็เพิ่งค้นพบตัวเองเหมือนกันว่าเราก็เป็นแบบนั้น
ตัวคิมหันก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยพูดน้อยค่ะแล้วก็จะเป็นคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่คนอื่นจนบางทีเขาลืมดูแลหัวใจตัวเองแล้วเขาก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆค่ะคนละขั้วกับเมย์เลยค่ะคือ หนูอาจจะเป็นคนที่แบบว่า พูดเยอะสดใสร่าเริงแต่พอไปเป็นคิมหันอะหนูต้องกดความสดใสของตัวเองลงอะเยอะมากๆคือบางทีหนูเล่นไปอะ ครูเอก็จะแบบว่า ยังไม่ได้ยังแบบ ยังสดใสอยู่
ยังเป็นตัวเองอยู่
ใช่ยังเป็นตัวเองอยู่อ่ะแล้วพอเรากดลงมาแล้วไม่ได้มันเศร้าเกินมันก็แบบโอ้โหกว่าหนูจะแบบหาตรงกลางของคิมหันน่ะ
อืม
ยากมากค่ะหนูเข้าใจคิมหันเลยอะหนูแทบจะ สงสารเขาแล้วก็แทบจะร้องไห้กับคิมหันในทุกๆเรื่องเลยอะแบบว่า คิมหันมันเป็นคนที่แบบปมในใจมันเยอะมากจริงๆแล้วมันพูดอะไรออกไปกับใครไม่ได้เลยอะเพราะมันก็แคร์ความรู้สึกคนอื่นจนเกินไปอะ เออคือบางทีหนูโกรธตัวคิมหันมากเลยนะว่าทำไมไม่พูดวะทำไมไม่พูดอะไรเงี้ย
ของแพรรับบทเป็นหมอแพมค่ะถามว่ายากไหมถ้าในส่วนของหมอแพมเนี่ยในส่วนของเรื่องของคุณหมอหรือความเนี้ยบของคุณหมอสำหรับแพรยากด้วยความที่ตัวเองเป็นคนโกโก้ฮาตลกอะไรเงี้ยหรือชอบทำอะไรแบบเปิ่นๆแล้วเราต้องมาเรียบร้อยสุขุม ความเนียบของคุณหมอเนี่ยหนูว่ามันยากตรงนี้แต่ถ้าเราเข้าใจตัวละครและบอกกับตัวเองว่าให้แบบใจเย็นๆค่อยๆเรียนรู้ไปหนูคิดว่าไม่ยากเกินไปค่ะเพราะว่า ถ้าเราใจเย็นๆกับมันแล้วเราเรียนรู้กับมันอะเราจะค่อยๆเป็นตัวละครตัวนั้นใช่ค่ะแต่บทของเราอาจจะไม่ได้เยอะมากก็อาจจะไม่ได้สัมผัสกับตัวหมอแพมเยอะแต่พอเราอยากเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดอะดังนั้นเราทุกครั้งที่เราออกกองอะเราทำการบ้านเยอะแล้วเราอยากรู้ว่าแนวทางของตัวละครเนี้ยจะเป็นยังไงแล้วผู้กำกับต้องการแบบไหนสุดท้ายแล้วของแพรก็แค่เป็นคนแบบนิ่งๆเฉยๆแบบนิ่งๆเลยด้วยความแบบถ้ามาดเราใส่เสื้อผ้าหรือการเดินอะไรเงี้ยมันจะแบบเป็นคนเรียบร้อยสุขุมเป็นคุณหมอได้เลยใช่ค่ะก็เลยแบบ ก็กลางๆแล้วกันค่ะของแพรของหมอแพมแต่เหมือนทุกครั้งที่หนูได้ใส่เสื้อกาวอะค่ะทุกคนจะบอกว่าเนี่ยแหละหมอแพมใช่คือแบบน้องๆจะชมหรือว่าหลังกองก็จะแบบว่าเนี่ยแหละคือแบบคุณหมอแพม
จริง จริง ของพลอยเป็นดอกรักค่ะ
ดอกรัก
ซึ่งดอกรักก็ถูก brief มาตอนเวิร์กช็อปว่าเป็นน้องแมวที่บริษัทก็คือให้ทำตาเหมือนแมวให้มองทุกคนเหมือนแบบว้า
ตาปากกาย
วอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่ถูก brief มาค่ะ ซึ่งถามว่าไกลตัวมากไหมก็ไม่ขนาดนั้นใช่เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นคนสดใส
ไม่
อยู่แล้วแต่ว่าแค่ต้องบวกเลเวลเพิ่มขึ้นไปอีกสัก ครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ปกติมี50อาจจะต้องบวกเป็น100 เพราะว่าเราจะต้องสดใสมากเป็นพิเศษด้วยความที่เราประกบคู่กับเขาที่แบบเป็นคุณหมอมีมาดเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง
ใช่ ต้องเบรก
ใช้ความสดใสเข้าไปเพื่อให้แบบเขา
ใจเย็น
ใจเย็นหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ใจเย็นขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะตอนแรกรู้สึกโอ้อาจจะแบบเอ๊ะดอกรักเป็นน้องคนในเรื่องทั้งหมดเลยเราจะแบบไกลตัวเราไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ๋อไม่ค่ะเราก็ไม่ได้โตขนาดนั้น <laughs> เราก็ยังเล่นกับน้องๆปกติก็เลยแบบ อยู่ประมาณตัวพลอยกับดอกรักก็ประมาณเนี้ยค่ะซ้อนๆกัน
สนุกมากค่ะพอเราอยู่ด้วยกันเพราะว่าเราอ่ะสนิทกันด้วย
สนุกสนุก
เราก็เลยแบบเหมือนทำงานกับเพื่อนที่เราไว้ใจอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเรามีปัญหาติดขัดอะไรเราจะช่วยกันตลอดค่ะ
ใช่ไม่ใช่แค่4คนค่ะเรามีแบบเป็นแก๊งแก๊งแบบ7คนเลยด้วยซ้ำที่สนิทกัน
ใช่เจ็ด
เอาตัวเองก่อนเมากัน
บรรยากาศในกองมันสนุกมากค่ะปกติเฟยเป็นคนนิ่งๆแต่ว่า
อืม
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไม่ก็สนุกค่ะเราชอบเล่นกับเพื่อนๆใช่เราก็เหมือนอยากบู๊ตคนอื่น
เออ
บางทีบู๊ตไปปุ๊บเหนื่อยเข้าซีนปุ๊บเออ <laughs> ไม่ใช่
Energy
เขาจะชอบแกล้งทุกคนในกองมากๆแกล้งพี่ทีมงานอย่างเงี้ย
เออวิธีการของเขาทำไงเวลาแกล้ง
เดินไปหยิกบ้าง
อ่ะจริงเหรอ
ต่อยบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบ feel น่ารักน่ารัก
เบา
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่เพราะว่าด้วยความที่เรากับพี่ๆก็สนิทกันด้วยอะไรเงี้ย
ทีมงานก็แกล้งไปนะ
ใช่แต่ว่าทีมงานก็เขานี่ไงหมั่นเขี้ยวเราเราน่ารัก
ไปนะ
อื
ๆเอ
เออ
ม
อ
อะไรเราไม่เหรอ
อ้าว มีโบกมืออยู่ข้างหลัง
ทีมงานบอกไม่เลย
การันตีว่าสุดๆจริงๆคนนี้ตัวแสบ
สุด
แซ่บ
เลย
ๆแต่หนู
คือแต่ดีนะเพราะว่าทำให้ทุกคนในกองอะสนุกเหมือนเ
อืม
ใช่ค่ะ
ขาเล่นได้กับทุกคนจริงๆเขาจะมี character ของเขากับแต่ละคนไม่เหมือนกันด้วยค่ะ
ใช่
เก่งมากคนนี้
ใช่ใช่ แต่เขาเป็นคนน่ารักค่ะแล้วก็เขาเป็นอย่างเงี้ยเราเลยบางทีก็อยากแกล้งกลับหรือ
อืม
เขาเห็นเราอะอย่างหนูเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องพอพูดไม่รู้เรื่องปุ๊บเขาจะเอาและคอยจ้องแล้วว่าอ่ะพี่แพรจะพูดอะไรอ่ะไหนพี่แพรต่อสิ แล้วก็จะเอะอะไรอย่างงี้หนูก็ต้องแบบ
เออ
เออเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะ <laughs> ใช่ใช่แต่คือแบบ energy เขาดีค่ะ ยอมรับเลยเพราะว่าถ้าอย่างในกองอย่างเงี้ยบทเยอะอย่างมีวันหนึ่งเขาเข้าทั้งซีนคือตั้งแต่เช้าจนถึงแบบเลิกกองเลยแล้วเรารู้สึกว่า ไม่พักเลย แล้วเขาเข้าตลอดบางทีเขาได้พักนิดนึงเขาก็ชวนคนอื่นเล่นซึ่งหนูว่าเขา
Energy ดีมาก
ใช่
ซีนประทับใจโหเยอะมากเลยนะคะจริงๆแต่ว่าถ้าให้เลือกหนึ่งซีนอะ หนูบอกรวมๆได้ไหมเดี๋ยว spoil อ่ะเออเอออะ
อ่า
เป็นซีนดราม่าและกลายเป็นซีนที่หนูเล่นดราม่าเพราะว่า หนูยังไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้ในชีวิตจริงมาก่อนเพราะฉะนั้นมันยากมากสำหรับหนูที่ หนูจะเล่นต้องถึงให้ถึงตามที่ครูเอต้องการให้ได้อะไรเงี้ยแล้ววันนั้นมันก็ มี fail fail นิดนึงที่ตัวเองยังเล่นไม่ถึงแต่พอครูเอมานั่งอธิบายว่าเออมันเป็นแบบนี้นะอารมณ์มันแบบ ต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หนูก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งแล้วก็เล่นซีนนั้นออกมาจน เรา ไม่สามารถ ห้ามตัวเองแบบว่าดึงตัวเองกลับมาไม่ได้ช่วงหนึ่งอะค่ะแบบพอ cut แล้วเรายังแบบยังเป็นตัวคิมหันอยู่อะ เออหนูก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ย แบบ มันคือซีนที่ประทับใจของหนูเลยวันนั้นคือแบบ โห
ทำถึง
มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย
การเข้าถึงตัวละครเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่ อยากให้รอดูกันค่ะ
ของเฟย์เฟย์ชอบเป็นซีนฝันร้ายฝันหนึ่งแล้วกันค่ะก็คือเหมือนตัวดาหวันเขาเจอเรื่องหนักๆมาเสร็จแล้วเขาก็เลยเก็บไปฝัน เป็นฝันร้ายแล้วก็มันเหมือนซีนนั้นมันแสดงสภาวะจิตใจข้างในของตัวละครนะคะคือดาหวันเขาจะไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอของเขาออกมาให้คนทั่วไปได้เห็นแต่พอในฝันเนี่ยเราจะได้เห็นว่าจริงแล้วเขาก็หนักเหมือนกัน
ของแพรแพรชอบเป็นซีนสุดท้ายที่เราเข้ากันแล้วเราถ่าย
อืม
แล้วมันมีอุปสรรคนิดนึงในเกี่ยวกับเรื่องบทแล้วเหมือนเราต้องมานั่งจำบทใหม่หน้าเซตแล้วทีนี้คืออย่างน้องๆอะคือบทยาวทุกคนทุกคนเลยค่ะวันนั้นเป็นของคิมแพมแล้วก็ดอกรักบทเปลี่ยนใหม่หมดเลยแล้วเราจำหน้าเซตแล้วเหมือนเราต้อง ทำความเข้าใจและใช้ความแบบใจเย็นมากๆในการจำแล้วรู้สึกว่าซีนนั้นอะ เราแข่งกับเวลามากเพราะเราต้องเปลี่ยนโลแต่แบบเราประทับใจที่แบบทุกคนรอกันไปด้วยกันแล้วก็ถ่ายทำมันผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ของพลอยเป็นซีนแรกค่ะ
อ๋อเหรอทำไม
ใช่เพราะว่าด้วยความที่ไม่เคยเจอกันในการทำงานกองมาก่อนทำให้ บรรยากาศนั้นคือแบบเป็นเหมือน first impression ที่ประทับใจเพราะว่าเป็นซีนแรกแล้วก็ดันได้เข้ากันเกือบทุกคนแล้วมันกลายเป็นว่า
เราเจอ กับทุกคน
เป็นซีนที่ทำให้เราจำแล้วก็เหมือนละลาย
และพฤติกรรมด้วย
น้ำ ด้วยไปด้วยในฉากทำให้เราสนิทกันมากขึ้นด้วยค่ะทำให้ฉากนั้นออกมาแล้วแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของคิมหนักทั้ง ครอบครัวก็หนัก ความรักกับเขาด้วยแล้วก็ กับตัวเองก็ด้วยด้วยความที่เราเป็นคนที่เก็บอยู่อย่างเดียวเก็บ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 
อืม
แล้วก็ ไม่อยากพูดกับใครฉะนั้นมันแบบ อยู่ในหัวเยอะมากของตัวคิมหัน
ดาหวันก็จะมีเรื่องครอบครัวใน part ของเขาเหมือนกันค่ะด้วยความที่บ้านมีฐานะแต่ก็กลายเป็นว่าต้องแบกความคาดหวังหลายอย่างทั้งหน้าที่การงานแล้วก็มีปัญหาในครอบครัวที่เป็นปมอยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งเราสองคนพอมีปัญหา
อืม
ของตัวเองอะเราจะไม่ค่อยพูดกัน
ใช่
ใช่เพราะว่ามันจะมีความที่แบบเกรงใจเขาไม่อยากให้เขาเครียด
เกรงใจ
กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างเก็บของตัวเองไว้ค่ะแต่ว่าดาหวันเนี่ยจะมีความที่
อืม
เขาจะไม่แสดงด้านอ่อนแอให้คนอื่นเห็นเพราะฉะนั้นจะเก็บไว้กับตัวแล้วพออยู่คนเดียวเก็บไปฝันบ้าง part นั้นจะเป็น part ที่ เฟยต้องสวิตช์อ่อนแอเลย
ของเราเป็นฝั่งแบบน่ารักเลย
ไม่มี
คนละขั้ว
ค่ะ
<laughs> คนละ
เลย
เป็นมา
ขั้ว
<laughs> คนละขั้ว
เบรกให้มาเบรกให้ไม่งั้นจะดราม่ากันเกินของเราชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็เลยเปิดมาด้วยความแบบ
ของเราชัดเจน ค่ะ
อาจจะไม่ได้ดราม่าไปทางสดใสมากกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอเป็นแฟนกันอยู่แล้วเราก็มีความกุ๊กกิ๊กน่ารักไปค่ะ ใช
แต่ความเชื่อค่ะว่าความกุ๊กกิ๊กของเราคือไม่แพ้คู่นี้เลยนี่
่ ใช่
จริงจริงจริงขิงขิง
ขิงขิง
หนูมี
นิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยใช่ครูเอปั้นให้โดยมีโค้ด
มีโค้ด เขาอยู่ในเหตุการณ์
เขาอยู่ในเหตุการณ์อยู่กันสามคนค่ะใช่แต่ว่าซีนนั้นเราก็ขนาด เราโรแมนติกก็ยังขิงกับเขาอยู่เลยค่ะ
ปะทะกันตลอดเวลา
ใช่จริงแม้กระทั่งแบบหนูแบบสวีทกันอยู่ก็ขิงเขา แต่อยากให้ติดตาม
ด้วยความที่เรา มีความผูกพันกันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วค่ะ แล้วพอโตมาจริงๆเราก็รักกันมาก แค่เราไม่พูดกันแค่นั้นเองแต่ว่าอย่าลืมว่าเราฝันถึงกัน
อืม ใช่
เราก็อาจจะไปโรแมนติกกันในฝันบ้าง
ในฝันมันก็จะทำอะไรที่ค่อนข้าง มากกว่าในชีวิตจริงค่ะเกินเลยเยอะเลย
ใช่ คือครูเอเขาเป็นคนคิดเก่งอะค่ะ สถานที่ก็หลากหลายแล้ว แล้วด้วย
อืม
อืม
position ด้วยอารมณ์ในซีนก็จะไม่ซ้ำกันเลยว่าแต่ละซีนซีนนี้คือรักกันแบบไหน
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นคือมันน่าติดตามมากๆค่ะ
จริง
ในตอนที่เราถ่ายเรามีความกังวลนะคะ เพราะว่าด้วยความซับซ้อนของเนื้อเรื่องที่มีทั้ง part flashback ไหนจะไปความฝันความจริง แต่พอเราได้ดู
อืม
EP 1 พร้อมกับทุกคนแล้ว คือตัดต่อออกมาเรียงไทม์ไลน์เข้าใจง่ายมากค่ะ
เข้าใจ
จริง
เป็นเรื่องที่กลืนง่ายมากๆ แล้วก็ชัดเจนเลยว่านี่คือความฝัน
อืม
นี่คือความจริง
ใช่
ใช่ค่ะ
เขาแบบพวก transition อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันจะเข้าใจได้ง่ายมากๆว่าเอ้ยอ่ะต่อไปคือ
อืม
transition ฝันนะแล้วแบบภาพฝันมันก็จะฟุ้งคือมันค่อนข้างแตกต่างมากๆเข้าใจง่าย
อืม เข้าใจง่ายย่อยง่ายค่ะ
ข้อคิดในเรื่องของแบบมุมมองความรักด้วยค่ะเพราะมันด้วยความที่เรื่องเราอะค่ะมี คู่รักหลายคู่มากๆแล้วแต่ละคู่มันก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมว่า คนที่ดูอะค่ะ ก็สามารถจะเอาไปแบบดูเราได้ข้อคิดกลับไปแล้วก็จะเอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองได้เพราะว่ามันก็มีหลายคู่ที่ให้ได้ดูอะเนาะ
ใช่ แล้วตัวละครเราจะมีความเทาๆหลายตัวค่ะ ไม่ได้ดีร้อย
อ่าใช่ไม่ได้แย่ร้อย
แล้วก็ไม่ได้แย่ 100%แต่เนี่ยคือความเป็นมนุษย์อะค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นแง่มุมที่ การบางทีการตัดสินใจแบบเนี้ย มันผิดนะ เพราะอะไร เพราะตัวละครมันเจอมาแบบนี้แบบนี้
เรื่องเนี้ย part หนึ่งอ่ะมันเกี่ยวกับเรื่องของพ่อแม่แล้วความรักของพ่อแม่ที่จะทำให้สะท้อนถึงสังคมปัจจุบันหนูก็เลยมองว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็คือชีวิตจริงที่เราต้องพบที่เราต้องเจอแล้วปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้แบ่งแยกเพศไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ก็รักกันได้ซึ่งเรื่องเนี้ยหนูมองว่าครบรส ครบรสมากแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะได้ติดตามจริงๆเพราะว่า บางครั้งชีวิตสังคมเราอะค่ะมันก็สะท้อนเข้ามาในตัวซีรีส์เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างสะท้อนกันซึ่งมันก็อยู่ที่คนเราว่าเราเนี่ยจะคิดอย่างไรมองมุมมองอย่างไร
ฝากซีรีส์ฝันรักห้วงนิทราของพวกเราด้วยนะคะ My Marvelous Dream is You จะ on air ทุกวันพุธเวลา 4:45 ค่ะ
ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด 3 พัทค่ะ หรือว่าดู uncut นะคะได้ที่ YouTube Idol Factory Official ค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากช่องทางนะคะในการอัปเดตข่าวสารนะคะ Dream GLIDF ค่ะทุกช่องทางเลย
ค่ะยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราด้วยนะคะฝันรักห้วงนิทราค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ